วันนี้ฤกษ์งามยามดีป้า kwang จะพามาทำแปลงผักรอพี่น้อง อากาศมันก็ยังเย็นอยู่ค่ะ แต่ว่ายังเย็นไม่มาก วันนี้มีแสงแดดแล้วก็ค่อนข้างที่จะฟินนะคะ รอบนอก ใช้รถไถหน่อยค่ะสำหรับการพรวนดิน ไถดินแล้วก็พรวนไปในตัว รถไถน้อยรุ่นนี้ใช้ดีมากเลย เป็นสิบปีแล้วก็ยังไม่พังค่ะ ที่ตรงนี้ป้า kwang จะปลูกทุกปี ดินมันก็เลยร่วนแล้วก็ไถง่าย พอไถเสร็จแล้วลุงทอมมี่ก็มาเก็บรถไถให้ป้า kwang ชี้โบชี้เบนะคะ บอกว่าเธอใส่ปุ๋ยด้วยนะ เอาปุ๋ยมาโรย เนี่ยค่ะ ปุ๋ยเม็ดขาวๆอยู่ โรยเสร็จเรียบร้อยป้า kwang ก็มาทำแปลงค่ะ โรยปุ๋ยเนี่ยเพื่อบำรุงดินพี่น้องจ๋า เวลาทำแปลงก็จะทำแปลงแบบสั้นๆนะคะ ทำอยู่ประมาณสักห้าแปลงหรือว่าสิบแปลง เพราะว่าที่ตรงนี้มันจะยาวไปทางนู้นไปทางถนนนู่นพี่น้อง เวลาทำแปลงก็โกยโกยขึ้นแบบนี้ แล้วก็ใช้คราดนะคะ เคลียร์เกลี่ยเกลี่ยแบบนี้ ทำให้เป็นแบบร่องๆนะพี่น้องจ๋า ทำไม่ยากหรอกค่ะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ปลูกหรอกพี่น้องจ๋า แต่ว่าทำแปลงทิ้งเอาไว้ค่ะ พออุณหภูมิได้ ดินอุ่น เราก็สามารถลงผักได้นะคะ ก็จะเป็นพวกผักสลัดเนี่ยจะทนความหนาวหน่อย แต่ถ้าผักไทยเนี่ยจะต้องรอให้เขาอากาศอุ่นมากๆพี่น้อง ถ้าไม่อย่างนั้นเขาตายค่ะ ผักไทยเนี่ยจะปลูกยากมากในเมืองหิมะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แปลงของป้า kwang ก็จะประมาณนี้ จะมีร่องสำหรับให้เดินด้วยนะคะ ขุดไปขุดมามาเจอหอมหัวใหญ่พี่น้อง มันเป็นหอมที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ป้า kwang เก็บไปไม่หมดค่ะ หกเดือนสำหรับหน้าหิมะ หิมะปกคลุมมันยังไม่ตาย แล้วเนี่ยเป็นหัวเล็กๆของเขาตั้งแต่เริ่มแรก พอเราปลูกทิ้งไว้มันทนหนาวค่ะพี่น้องจ๋า มันใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย แต่สามารถกินได้ค่ะ เพราะว่ามันยังสด